เออ
เอาเสียพันมึงดู
สอง
อ๋อแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน บ่วงอย่างน้อยเนาะ
อืมเอาจองได้ครับพี่ได้มา นี่นะเสียงเสียงก็ออกพร้อมบ่
ปลาทุไอ้เข่า
ได้ยินเสียงพร้อมบ่
สุดยอดเอามาบาย
อืมในการในการ อืมอำลำ
ต้มเป็ดเลย มาครับพี่น้องไหมเมนูข้าวเที่ยงครับผม เอาสิต้มเป็ดปลาไหลครับผมนี่ นี่ครับ เลือกออกมาแล้วครับผมสิบ่ได้ต้มตัวใหญ่ปานใดครับผมนี่ครับมันจะเปื่อยเร็วครับกินตอนเที่ยง ถ้าตัวใหญ่มันต้มดนๆครับผมนี่คือซุปนี้นี่ครับสองตัวโลครับพี่น้องตัวใหญ่ๆนี่ ครับ นี่เอาต้มแซ่บๆครับเดี๋ยวผมสินอกปลาไหลก่อนมันมีวิธีนอกอยู่ครับผม รอชมกัน หม้อเฮากระเดือดแล้วครับ มีใบพงสุรสครับหรือว่าใบชะยาครับผมมีตะไคร้ครับผม ใบมะกรูดครับหอมแดงพริกครับผม น้ำเดือดคักๆละ เดี๋ยวขออนุญาตนอกปลาไหลก่อนพี่น้อง นี่ครับ นอกเรียบร้อยแล้วเราก็เอาลงหม้อนะครับผม วิธีการนอกก็ จับปลาไหลครับใส่กระมังแล้วก็ เทแบบสี่สิบดีกรีเฮาครับผมสองซาวลงไปสักสองสามโบกนี่แหละครับปลาไหลมันก็สิดูดกินน้ำนั่นแหละครับแล้วก็นอกไปเองเลยเวลาเราเอาลงมันก็จะบ่ดิ้นนะครับผม บ่โลกสวยเนาะครับเนาะเป็นการวิธีการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับของอีสานบ้านเฮาครับผม หลายสูตรหลายสไตล์ออกไปบ่คือกันหรอกครับ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ไผมีเทคนิคของไผของมันครับผมครับ เนาะ รอหม้อเดือดๆปลาไหลไปเปื่อยครับผมจะมาปรุงรสกันผมใส่แต่เกลือกับปลาแดกลงไปครับตอนนี้ ผงชูรสมันยังยังบ่ทันได้ใส่ครับผม นี่ครับผม เริ่มเดือดแล้ว
ห้องเมืองขึ้นไปเรื่องเทียงไม่ยัน
ส่งกลิ่นหอมแล้วครับผมนี่ครับ หอมสมุนไพรครับว่าสิใส่ต้นกันอยู่ครับ
ไม่ยันคือกัน
แต่ย่านเฮ็ดเวียกต่อบ่ไหวครับผมก็เลยใส่ใบผงชูรสแทน
หารถมาลอกโคตร
โอ้หอมหอมหอม กินกับจับแจ่วพริกป่นครับรอชมพี่น้อง
ส่งต่อขึ้นของ
ซื้อตำบักหุ่งก่อน
แล้ว ของจริงกันตั้งทีลอกกันไปท่านว่ารถเข้าไปกันลอกน้ำกันหมด
นี่ครับผมสุกไปที่เรียบร้อยครับพี่น้องโอ้ยเปื่อยๆเลย น้ำเขียวข้องย่องครับผมเดี๋ยวเราจะตักใส่ถาดแล้วก็ไปซั่วครับพี่น้องมานี่ ต้มซั่วครับผม
เลี้ยวอยู่
ใส่พริกข้าวคั่วต้นหอมครับผมเข้าไปอุ้ยไป
ปีนั้นเขาก็
ถ่ายทิปเขามาพี่น้องมาบ่านี้
ค่อยเนาะ
ต้มเอียนสดๆจากสระเลยครับ นี่ นี่ครับผมป้าโถ เต็มถาดบักใหญ่หนึ่ง
ใช่อยู่ดอกในกันนะ
เดี๋ยวให้เชฟคานซั่ว
มอง มองบ่มีฮอตตาโอ้ยบ่ลืมเก็บผักแพรวมาให้เนาะ
เอาไอ้ต้นก็ได้บายบาย ผักเพลวอยู่บ้านมืดเลยบ่ได้ออกมา เออซั่วบ่านี่
ไปหลายโดด
แมน
เวลาแซ่บได้
อืมแม่น
จำแจ่วยังเผื่อตำมะฮุ่งเผ็ดๆอีกได้บาทดี <laughs> เฮ้ยฟังไป
อยู่ในลำหง
<laughs> แม่ไปซื้ออยู่
ตั้งแต่เอา
กำลังไปเอาสั่งไว้ นี่พี่เขาครัวบานี่
จิงคอนก็ขี่รถลงไปพุ่นเด้
ไม่ใช่
ลงไปใต้บ่ไปหน้าบ่
หักเลาะสไตล์มากพี่
อืม
นี่นะครับโอ้ยสัวสัวเอียนพี่น้องเลยกินกับ จ้ำแจ่วขม
โอ้
นี่ละ
เพลงนัวใส่อยู่บ่คือนัวอยู่บ่
โอ้ คือนัวแล้วสำหรับ
เอ้า
เมื่อแล้วเนาะอีก
นังเทือมันเลิก
เออ เออใบพงสุรสเป็นกิโลบ่ได้ใส่
นี่แต่บ่ใส่โออิชิน้ำเนาะ
เออโอ้ใส่บ่ได้เจ้าหน่อยสั่งข่อยตาหวานสั่งน้อยตาหวาน
ในทางมันสิบ่แล้ว
เออทางมันสิบ่ฮอดสะเด้เลย
อืมในการ
มาบาดนี้ โอ้ย คัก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 
เนี่ยเราบ่ตะโนไถนา ฮะ
ไปมาหันแล้วเนาะไอ้หนูเจ้าของหน้าบ่มาเนาะ
ไปใช้เบิดนี่
หาคือเย็นมาอยู่
ไปใช้เบิดนี่
บ่
ฮะบ่แม่นย่างน้ำก้นเจ้าอยู่บ่ไอ้หนุ่มตอนเขาลงมาสิเนี่ย
โอ้ยก็ย่างมาไว้ว่าเฮาสิบ่ได้มาเด้อเพิ่นนั่นผู้กันเน็บกระเป๋าอยู่เด้เพิ่นสิไปเจียนรักจม
อืม
อืม
โกนจมคืนได้เพียงละบ่ ผู้ช่วยเฮ้ย
<laughs> มาครับนี่
โอ้มีแต่เรียกแต่งานเนาะว่ะ
โอ้ย
ตั้งแต่ไถนามานี่จนฮอดมือแล้วยังบ่มา
คักคัก อ้าวเป็นตาแซ่บคัก
น้ำปลาบ่นี่
น้ำปลานะไอ้ต้น
โลกมาใกล้เลยเด้อเดี๋ยวนี้
บ่ต้องใส่นะเสียบ
เออ เอาถ่าย
เออ
เอาเสียบพันเบิ่งดู
สองโบก
อ๋อแค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
แค่เปิดโลกก็เปลี่ยน
สองโบกก็ได้
เสียบคานเดินงานก่อน
บ่อยากเคยจังได
กี่เขาแซ่บๆโอ้แต่หมูเขาคือนานมาได้วะ
อืมสดเจี๊ยบ
อืม เอาครับ
ร้านร้าน
ครัวหัวโลด เออ
ร้านนั่นบ่
ละเออ
ร้านซาบ่
แมนครับโทรไปสั่งไว้
ทำหุ่งฮะ โอ้หาก็อยากลืมเลยสมองไม่ค่านะ
<laughs>
เฮ็ดมาแล้วเฮ็ดใหม่ไปเรื่อยๆครับผู้ใดมาไป
เออ เอามาบาย
อืมนี่กันนี่กัน อืมอำลำ
ต้มเป็ดเลย
เจ้าข่อยเจ้าข่อยเจ้าข่อย
เอาขึ้นเอาขึ้นมาจากสระสดๆเจ้า
เออก็เมื่อคืนนี่ก็เจ้าคอยเจ้าคอยอย่างที่ละว่ะ
เออเมื่อคืนนี่กับเมียจะบอกเมียวะปานนอนกับถูกขวดเหล้าเมื่อคืนนี่
อืม
ใครอยู่
อืม
บ่นอนกับโลงต้มมัน
บอกขวดเหล้าจังได กินอยู่ใต้กินอยู่เด้งอยู่
อืม ได้ข่าวได้ข่าวเชฟข้างถือลอตเตอรี่หลายบ่ไอ้หนุ่มบ่
อ่า มันมานอยู่เด้
<laughs>
ขี่รถยนต์ไปจอด โอ้ยเอาเหล้าแดงลงไปเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าน้ำไปแม่น้ำไปกินแม่เพิ่นเล่าเมียเพิ่นเล่าโอ้บ่แล้วว่ะ
โอ้ เออ อืม
กินน้ำผู้อยู่เทิงนี่ก็ได้ดอกว่ะ
โอ้ ขอบคุณครับ
คนไปใส่มาน
อืม หากินกะมาน
อืม
ซื้อเลขกะมาน
โอ้บ่น้ำลงไปแล้วว่ะกินน้ำผู้อยู่เทิงนี่แล้วว่ะ
อืมจกแม่ไอ้โหน่งทิพเขา
เอาเอา
แก้วจะแก้วแก้วข้าว ข้าวเดี๋ยว
บ่ได้บอก ผักเพลวในร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ยังว่านี่
ขึ้นไปขึ้นไปเอาฮอดอยู่เฮือนหัวเมื่อกี้นี่มาหาบ่ได้
ร้านร้านตำหุ่งเนี่ยมันมี
ยังบ่น่าปานใดเนาะต้นเนาะ
มันแข็งบ่
ขอย่างฮอดบ้านอุ้ยแล้ว
ยังบ่เปื่อยนะ
แม่ว่าสิแวะเอากับเขาว
ว่า กระดูกมันบ่เปื่อยใช่
อืมบ่บ่
อืม
แต่เนื้อมันเปื่อยเนาะ
เนื้อมันเปื่อยแล้วแต่กระดูกมันเลย
คงต้มไว้เนาะ อันนี้เขาสูตรเร่งรีบเลยค่ะ
แม่น
ย่างบ่ทันกินเที่ยง
ต้มอะไรแบบมันเปื่อยโพดมัน
แต่เมื่อนั้นหันลามใช้บ้างเมื่อนั้นก็เขาท่าแล้วตอนเนาะ
เนาะ โอ้คักคัก
โอ้มันหอม
ลามลามนี่คักจังได้ก็คัก
เออเมื่อนั้นหันตะโน
มันละหอมแท้
ใส่บ้างเมื่อนั้นปิ้งบัดนี้นะออกออกออกถิ่มไว้อ้าเดี๋ยวว่าคักขนาด
อืม โอ้ย ลามจังได้ก็คักลามฮะ
เทออกมาเดี๋ยวอุ้มดูอยู่เจ้า
อืม
ผักขะแยง ผักขะแยงแห้ง
ผักสะแง่งเมื่อนั้นหันบ่แห้งแล้วเมื่อนั้นเนาะต้อง
อืม
แยงสดเลย
เออพานแอดเพิ่นเอาให้ตัวนึง เฮ็ดให้กินน่ะนะว่าใส่กระบังเพิ่นว่า
ทองบ่
ด้วยกัน
กินข้าวใส่ด้วย
อืม
บ้านสองบ้านคนมีแห้ง
แม่มปั้นปั้น
เจียวเจียวจ้ำ
เจียวคมหนึ่งคักฮะ
เออ เนาะ
อืม อืม
จะมักหาแล้ว
พูดเนาะอ่
สุดเลย
อ่าบ่เบิ่ง
า
จะมักรุ่นเนี่ย
ได้การ
บ่อย่างน้อยเนาะ
เอาชองได้ถ้าพี่ได้มา โอ้นะเสียงเสียงก็ออกพร้อมบ่
ปลาทุไอ้เข่า
ได้ยินเสียงพร้อมบ่
สุดยอด
จากความเห็นมันก็จอดท่าเสืออยู่เอา
เกาะขา
จะบอกแล้วแห้งได้ลายกว่านี้
เอาบ่ทันเลย
ยกขึ้นมาเลยยกขึ้นมาต้นมันกระดุดเลยเนาะนี่เลยบ่มี
อืม
โบโจกขึ้นมาแล้วให้มันอันเอาบุ้งกีมันเกลี่ยดินที่มันโจก
คนเอาซอย
วัดขึ้นมาบ่ถิ่มบ่
ขึ้นมา
อืม
ไกลๆ จังเคลียร์กับขึ้น ถิ่มข้างนอก
มันกับฟ้า
ยัง ยังหลายในหม้อฮะบาย
มันก็เกี่ยว งานเขาคือว่าแล้ว
แม่นงานเขาเจ้า
งานเขาเฝ้ากันนะ
เฮ็ดเร็วก็ได้เงินเร็ว
อืม
หาหมองใหม่
อ้าวตำบักหุ่ง อืม
ว่าตำมะฮุงมากกับบ่ปานใดดอก แม่นบ่ตะโน
อืม
จักสิพากันกินบ่ตำมะฮุงในเบื้องแล้วนี่
ทางนี้
นั่นเถื่อมันเข้ากันเนาะ
ทางนี้บ่บ่จำเป็นต้องเอารถใหญ่นะทางนี้
อืม
รถ ร้อยเศร้าก็พอลง บ่ต้องเอารถสองร้อยมาลงนะ
หาเขามีงานใหญ่เขาเนาะ
อืม
เอา
บ่
ไม่ครูบอก
มันขุดง่ายครับ บ้านไว้รถร้อยเศร้าขุดบ่ได้เลย
รถใหญ่เขาจะไปยืนซ้ายยืนหยังเขางาน
แต่ทั้งหมดเหลือสัก ร้อย
ซื้อเฉลี่ยเขา
กว่าบาทกิน
ขายแล้ว
ขายล่ะ
บ่เหลือ
จำได้ล่ะ
ยังเลี้ยงไว้อยู่
อยู่เฮือนเนาะสั่นหิน
อ๋อ
สั่นหินเม็ดเม็ด
ว่านนี่ก็ก้อย
โอ้ขอทาพี่น้องเอ้ย
กว่า ขุดบ่ลงเลย
อยู่หน้าบักมนตรีหั่นเลย
สุดยอด
โอ้ไปตึก
สามหั่ง
ไปตึกป่าเห็นแล้วว่า
เออไปตึกปลาเห็นแล้วไม้ไว้น่ะไปแล้วฮะก็แหย่เอาแหย่เอาเลยเนาะ
ไม้ไว้แล้ว อืม ปักป้ายไว้เลย
สวยผ่านนะว่ะ
อืม เขียนชื่อไว้พร้อม
ร้ายเขียนซื้อไว้แล้วเนาะ
อืม
ทางหมดเนาะ หมดรีบหมดแหละบ่มีฮอดปลาซาหน้าพี่เดียวก็ได้
โจ๊ะแม่เข่าหายหนง
อืม
อืม คักคักคัก อันนี้เอาลงมานอกอันเอียนได้นี่ นอกคนพร้อม
คนกับพี่น้องถ้าเราเข้าไปในลูกก็ได้
ไปเลยกูแฟน ต้มไก่ไปให้ตอนเช้าเนี่ย
ใช่
ครับเราคาวบ้องใหญ่
โอ้
ก็กว่าเลยเสียงงานห้างก็คือ
อ๋อ
เพิ่นนั่งอยู่หันเลยตะหนุ
หมอ
อืม
นั่งจุ้งข่อยไปบ้านเฮีย เพิ่นละโคเลย ขอให้ถือลอตเตอรี่เด้อเพิ่นว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวเอาไก่กับเหล่าขาวมาให้เพิ่นว่าหาตะหนุ
อืม
เออข่อยก็ได้ต้มไก่จะเศร้าเลยให้ไก่เพิ่นแล้วก็เหล่าขาว
อืมยากเขาอีก
เออได้สี่ใบเนาะ
อืม
โอ้
เลขท้ายสามตัว
เลขท้ายหรือเลขหน้า
เลขถึงเลขท้ายเรื่องเลขหน้า
อ๋อ
สี่ใบ
อ๋อ
สี่ใบ
แปดใบ
แปะสี่ใบเป็นแปะ
อืม
โง่บ่ได้แล้วต้องได้คอกินเหล้าคู่แฟนแล้ว
อันเลขท้ายมันมีสี่สี่รางวัลแมันบ่
อืม
หน้ารังฮะ
อืม
บ่ถือกันเดียว
อืม
น้องน่าถึงมัดสามตัวฮะ
อ๋อ
เลขหน้าสามตัว
เออเออเลขหน้าเลขหน้าสองเออเลขหน้าหันสองตัวมันบ่สามตัวฮะ
เลขเลข สาม
สามตัวหน้าสามตัวหน้าสองรางวัล
อืม สามตัวหน้าสามตัวหลัง
สามตัวท้ายนะสองรางวัลบ่ถือกันเดียว
เออ อืม
น้องน่าถึงมัดสามอันบ่ถือกันเดียวห้าห้าหนึ่งอ่ะกันขั้นห้าห้าสักอีก
พี่น้องนะ นะครับแซ่บๆเหมือนกัน
คันนั้น หนึ่งเจ็ดมีอีกแห้งอีก
เออทั้งไปวันหนึ่งเจ็ดมันสามเจ็ดหนึ่งเหรอวะ
อืม
อืมมาแล้วตำหูมาแล้ว
เลขล่างครับ
อุ้ย
อุ้ยบอกกิน
เอาบ่
อืมเราชอบกินตั้งแต่เราอันเป็นอันนั้น
เราก็เสียนละ
อืมเกษียณเรา
เหมาะ
ออกจากวงการเอียนแล้วเราอะ
อืม
อืม
หลวงพ่อเราบ่ห้าวบันไดเนาะ
อืม
ปกติมาเราต้องมาทาแล้ว
โอ้ยปกติเราคุ้มแล้วอยู่ซ่าแล้ว
อืม
เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเราอยู่แล้วพื้นออกมาโลดไปก็ได้
<laughs> เทียบข้างข่อยบ่กล้ากินหางมันนี่
น่ามึงฆ่าเขา
อืม เออ <laughs> แม่เขาไปทอดไข่วะวะ
อืม
ป้าติบเขามันย่านบ่อิ่มบ่
โคตรพู